สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการเดินทาง อี พี สอง นะคะ ตอนเก็บกระเป๋ากลับบ้าน
ตอนนี้นะคะเราเช็คเอาท์ออกจากที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไปไหนคะ
แก่งกะเหล่า
แก่ง แก่งกะเบาหรือเปล่า
แก่งกะเบาอะนะ
เราจะไปแก่งกะเบานะคะ หัวคว่ำเลย เดี๋ยวเราจะไปแก่งกะเบากันนะคะ ระยะทางใน จี พี เอส บอกว่า สิบห้ากิโลใช่ไหม
จ้า
สิบห้ากิโล เดี๋ยวยังไงเดินทางไปด้วยกันค่ะ ไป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 
นี่คือจุดเริ่มต้นของวันนี้ และนี่ก็คือสถานีต่อไปค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่แก่งกะเบานะคะ อุ้ยทำไมหน้าฉันลอยจัง
เพิ่งหูเหรอ
ใช่
ยังมาลอยมานึกว่าผี
ใจร้าย คือเราเคยผ่านหลายรอบแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่ไม่ได้ลงมาสักที รอบนี้ก็เลยมา ให้ได้ แต่ว่าหาทางลงก่อน จอดรถไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เดินลงมา ตอนนี้หาทางเดินลงไปก่อน ให้ทางลง โอเค
ลงมาจากที่จอดรถจะได้พบกับพี่หมูของเรานะคะ และแน่นอนของขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือ หมูหันค่ะ บรรยากาศของที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะสะอาด ต้นไม้จะถูกตัดให้เป็นระเบียบ การตกแต่งสถานที่ก็จะดูสวยงามนะคะ นอกจากรูปปั้นพี่หมูนะคะ ที่บ่งบอกของขึ้นชื่อของแก่งกะเบาแล้ว ที่นี่ยังมีรูปปั้นพญานาคไว้ให้เราได้มากราบไหว้ขอพรอีกด้วย เดินต่อลงมาด้านล่างกัน มีการจัดแต่งสถานที่ทุกมุมของบริเวณนี้ พร้อมทั้งมีรูปปั้นพญานาคขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บริเวณติดริมแม่น้ำโขง มีช่วงตัวไว้ให้เราได้เดินลอดเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ โดยรูปปั้นพญานาคที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ จะถูกสร้างให้หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงค่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบน จุดเหมือนที่เขาทำไว้สูงๆนะคะ ไว้ให้ชมวิว แล้วก็จะมีต้นไม้ เป็นทางเดินทางเชื่อม เรามาตรงนี้เราก็จะเห็นมุมสูงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะคะ พญานาคอยู่ข้างหลังเรา ก็จะมีทางเดินเชื่อมนะคะ ให้เดินลงไปข้างล่าง คนไม่ได้เยอะมากนะคะ เราก็แบบดูโซนใครโซนมันนะคะ ไม่ได้เดินแบบใกล้ใกล้กันขนาดนั้นค่ะ คนไม่พลุกพล่านนะคะ แต่แต่ว่าก็ไม่ถึงกับจะไม่มีคนเลย แต่ก็มีแบบมันไม่ได้เบียดเสียดกันเยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงไม่รู้ว่าจะไป ไม่รู้ว่าออกจากเนี่ยเราจะมีโปรแกรมไปไหนต่อนะคะ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งละกันค่ะ ไปกัน
โอ้สิบสิบแปดกิโลนะ โอเคบ่
ได้ได้ ตอนนี้เรากำลังดูแผนที่นะคะ เราจะไปไปไหนคะแอดรถ
พระธาตุวรบรมมหาวิหาร
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกี่กิโล
สิบแปดกิโล
ค่ะสิบแปดกิโลนะคะ ก็ไม่ได้ไกลจากแก่งกะเบานะคะ เราจะไม่ได้ขึ้นไปตรงถนนใหญ่นะคะ เราจะไปเส้นเรียบใช่ไหมคะ ออกจากนี่ก็จะไปเป็นเส้นเรียบเป็นถนนเลนสวนเล็กๆนะคะ
ใช่ โค้งอย่างเดียว
แต่ว่าก็เคยไปมาแล้วครั้งหนึ่งขับง่ายอยู่นะคะ มันเป็นคอนกรีตตลอดทางเนาะ ไปพระธาตุพนมกันค่ะ ไปไหว้พระ ไปกราบขอพรนะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่นู่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะคะ
เขาว่าห้ามเข้าแล้วขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันก่อน
ใครที่มาตัดกกใหม่อืมก็ได้เขียนเลย
พอดีเราเข้าน่าจะเป็นด้านหลังเนาะเพื่อนเนาะ
อือฮึ
เราเข้าด้านหลังเพราะว่าแดดมัน ถ้าจอดฝั่งด้านหน้าแดดมันร้อนมากนะคะ เราก็เลยเข้าฝั่งด้านหลัง
คงบ่ไหวหรอกมั้งได้เลยครับ ไม่ครับ
ตอนนี้เราไหว้องค์พระธาตุเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับสู่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เพราะว่าเราไม่อยากถึงอุบลค่ำนะคะ เพราะว่ามันมันเดี๋ยวมันจะเหนื่อยนะคะ อยากกลับไปแบบได้พักด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ได้หมดโปรเจกต์แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปแวะระหว่างทางแต่ยังไม่ได้วางโปรแกรม เพราะตอนนี้ไปหาข้าวกินก่อนหิวข้าวแล้ว
ถึงที่กินข้าวเที่ยงแล้วค่ะ อาหารเที่ยงของเราเป็นเมนูที่ไม่หลากหลายนะคะ เพราะว่ามากันสองคน กินเบาๆแค่นี้ก็พอค่ะ
กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไป ห้าสิบสาม ฟาร์มคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปแวะกินกาแฟก่อน แล้วก็เดินทางกลับกันนะคะ โอ้ยอิ่มมากเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเดินทางต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้าสิบสาม ฟาร์มคาเฟ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจอดรถอยู่ แต่ทุกคนมันร้อนมาก เพราะว่าเรามาตอนบ่ายโมงใช่ไหมเพื่อน ตอนนี้กำลังบ่ายโมงใช่ไหม มันมีจุด มันเหมือนมันจะมีจุดให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะ แต่ว่ามันแดด แต่ว่ามันเขียวอ่ะ มันเขียวถ่ายออกมายังไงก็ ก็สวยแหละ
ใช่ยังไงก็สวยจ้า
นี่คือบริเวณด้านหน้าของตัวอาคารที่เป็นร้านกาแฟนะคะ แล้วก็นี่คือบรรยากาศภายในนะคะ ส่วนบรรยากาศภายนอกไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ชมนะคะ ได้มาเป็นภาพนิ่งไม่กี่รูป เพราะว่าจุดถ่ายรูปอื่นๆต้องเดินกลางแดดออกไปนะคะ ยอมรับตรงๆเลยว่าสู้ไม่ไหวนะคะ ใจพร้อมแต่ว่าสังขารไม่พร้อม ก็เลยให้คำสัญญากับตัวเองนะคะว่ารอบหน้าเราจะมาแก้ตัวกันใหม่ค่ะ
ตอนนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ เราออกมาจาก ห้าสิบสาม ฟาร์มคาเฟ่แล้ว คือบริเวณของ ห้าสิบสาม ฟาร์มคาเฟ่เนี่ย เป็นจุดให้ถ่ายรูปเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเนื่องด้วยจากเรามาด้วยอากาศที่มันร้อน มันเป็นแดดประมาณบ่ายสอง ซึ่งมันจะร้อนมาก มันทำให้เราแบบ เอ่อ ถ่ายรูปตรงที่เป็นลานได้ไม่ครบนะคะ ได้ไม่กว้าง เราเดินได้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ เอ่อ นั่งอยู่โซนด้านใน โซนด้านในก็จะที่ให้นั่งทานพวกเอ่อเครื่องดื่มอาหารเนี่ยค่ะ ก็ค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะอยู่นะคะ ไปตรงเคาน์เตอร์สั่งน้ำก็จะเป็นห้องแอร์ทั้งหมดเลย แต่มันจะมีเหมือนกับเป็นสองห้องที่เขากั้นไว้ ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะคะ ถ้าใครจะกลับอุบลก็เป็นทางผ่านก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเข้ามาจากถนนอ่ะ ก็ไม่ได้ไกลมากนะคะงั้นอยากมาแวะทานกาแฟก่อนก่อนเดินทางต่อ ก็แวะมากันได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครแบบชอบมุมถ่ายรูปก็บริเวณถ่ายรูปก็สวยอยู่ค่ะ สำหรับทริปอุบลมุกดาหาร พระธาตุพนม แล้วก็มุกดาหารกับอุบลราชธานีนะคะ ไปแล้วลากันด้วยนี่แหละ บนรถนี่แหละ เรายังไงจะเดินทางมุ่งตรงเข้าอุบลราชธานีอย่างเดียวเลยนะคะ สำหรับทีนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนแล้วไว้เจอกันในทริปใหม่นะคะโอ๊ยมันแกล้งเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ก็มาแล้วกะสาวว่าสอบแบกแบบ
ลาใหม่นะคะทุกคน
ทันหันก็ไม่ได้
ลาใหม่นะคะทุกคน เมื่อกี้ตกหลุมไปหน้าความเลย เดี๋ยวเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ ทริปนี้ไปเลยจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบาย